ถามครูดาวดีกว่า
ไม่เอาอย่าถาม
โดนแน่
ครูดาวมาทำงานยังไงวันนี้
กลัว เหลือ
มาเรืออะไรมาคลองแสนแสบว่าไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการพิเศษนะคะจากทาง NockAcademy ค่ะ
เย้
นะคะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวครูทุกคนเลยนะคะจะมาเล่นเกมร่วมกันนะคะกับเกมคำต้องห้าม
เออ
โอเคนะคะคือบอกว่าหลายเจ้าเนี่ยเล่นกันไปแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวมาดูเจ้านี้บ้างว่าจะปังขนาดไหน
เออ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะเออ
นะคะ <laughs> แต่
ฟังแน่นอน
ใช่ปังแน่นอนใช่เดี๋ยวก่อนเล่นกันนะคะเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะคะว่าเราเป็นใครนะคะทุกคนค่ะโอเค
ค่ะ
ได้เลย
มาค่ะครูปุ๋งปิ่งค่ะทุกคนค่ะสอนวิชาภาษาอังกฤษที่ NockAcademy ค่ะ
เย้
คุณครูดาวค่ะสอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
เย้
จ้าครูเจ๊หนุ่มจ้าสอนคณิตศาสตร์ม.ต้นจ้า
อ่าแล้วคุณนนท์นะคะสอนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
เสียดายที่จริงอ่ะมีครูอีกท่านหนึ่งนะคะไม่สามารถมาได้อ่ะ
อ่าฮะ
pop up ขึ้นมา <laughs> โอเค
คนนี้คนนี้
คนนี้เลยครูอุ้มนั่นเอง
เออ อ่
เออ
นะคะสอนวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้ท้องเสีย <laughs> ไม่สามารถ้
า โอ
ไม่สบาย
มาได้
โอเค
ใช่แล้วอ่ะโอเคก็มีแค่4คนนะคะก็ปังแน่นอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเรียกว่าตัดตัวเลือกไปตัดผู้แข่งขัน
แต่คู่แข่ง
อ่า
เออตัดคู่แข่งไป
<laughs> โอเคนะคะก็เดี๋ยวจะมีเล่นคำต้องห้ามเกิดขึ้นเนาะกติกานะคะก็บอกว่าทุกคนก็พอแบบพอเข้าใจได้อยู่แล้วแหละก็คือเดี๋ยวครูแต่ละคนก็จะมีแบบคำนะคะแปะอยู่บนหัว
อ่า
เออ
นะคะซึ่งคุณครูคนนั้นนะคะต้องห้ามพูดคำคำนั้นออกมา
อ่า
นะคะหน้าที่ของครูแต่ละคนก็คือบอกว่าทำก็ได้
ให้
นะคะล่อลวงเขา
เออให้เขาพูดคำนั้นมา
<laughs> นะคะหลอกล่อเขาให้คุณครูนะคะพูดคำคำนั้นออกมา
อ่า
นะคะหากคุณครูนะคะท่านนั้นเนี่ยนะคะแอบพูดคำออกมานะคะก็จะถูกคิวเลยถูกฆ่าไปเลยแล้วก็ตกรอบอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่า
โอเคนะคะสำหรับคุณครูนะคะที่สามารถแบบว่าหลอกล่อนะคะให้คุณครูเนี่ยพูดคำนั้นได้นะคะก็จะได้รับคะแนนไปเลย1 คะแนน
อ่า
โอเคนะคะแล้วถ้าเกิดว่าคุณครูนะคะสามารถอยู่รอดได้ถึงรอบนั้นนะคะแล้วไม่โดนฆ่านะคะรับไปอีก1
หนึ่ง
หนึ่งคะแนน
คะแนนเป็น 2คะแนน
คะแนน เออ
นะคะมากไปกว่านั้นหากคุณครูท่านนั้นนะคะสามารถรู้ได้นะคะว่าคำคำนั้นเนี่ยนะคะเป็นคำอะไรนะคะก็จะรับอีก1 คะแนนดังนั้นนะคะแต่รอบเนี่ยแม็กซ์สุดแนวครูเนี่ยสามารถเก็บได้ทั้งหมด3
อ่า หนึ่งคะแนน
สามคะแนนเลย
คะแนนนั่นเอง
เออ
นะคะซึ่งนะคะเราจะเล่นกันประมาณ3รอบเนาะโอเคนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมากันนะคะว่าใครจะเป็น
โอเค
winner
แน่นอ
ผู้ชนะของเราในวันนี้นะคะบอกเลยว่ามีของรางวัลรอไว้
น
เออบอกเลยเหมือนกันว่าแพ้แน่นอน
<laughs> เลิศนะคะ
ปรากฏว่าชนะปรากฏว่าชนะ
ใช่ ใช่ ที่จริงเนี่ยแอดมินบอกว่ามี
อ่ะ
prop จากทางเทพนาเขาสั่งมาใช่ไหมนะคะแต่ว่าสั่งมาไม่ทัน
อ่า
อ้าว
<laughs> นะคะก็เลยบอกว่าเอาหมวกมาสวมใส่กันดีกว่า
เออ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋ออยู่ตรง
เออ
เอาหมวกมาค่ะเอา
นี้เหรอ
สีอะไรสีอะไรสีอะไร
หมวกมา
สีแด
อ่า
งสีแดง
เอาสีนี้นักงาน
ก็ ค่ะ
สีฟ้าสีเขียวเป็นเขาอะไรคะกลัวโดน green screen กัดนะคะ โอเค
จริงๆอยากใส่สีเขียวนะเนี่ยเพราะว่าแบบ
หรอ
เหนียวซับ
เป็นคน เหนียวซับนะคะ
อ่ะโอเคนะคะมาไม่เป็นการเสียเวลาคนคะไปดูรอบแรกดีกว่านะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวอัญเชิญแอดมินนะคะเรา
คำมาแล้วคำมาแล้วตื่นเต้น
เอาคำมาเลยดีกว่า นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว
เป็นคำราชาศัพท์
ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยไหม
มาค่ะ
ไป
ใครก่อน
หมายถึงว่าไล่ถามไล่กันไปเลยใช่ไหม
ไล่ถามใช่
เลยถาม
ถามได้เลยถามได้เลย
คุณดาวคะ
คนแรกเลยเหรอ
เกลียด react มากโอ้ ฉันเลยล่ะ อะไร
คุณดาวว่างๆเนี่ยคุณดาวไปเดินอะไรหรอ
ขา
เกลียดอย่า
เร็วเร็วหนึ่งสองสาม
ไปเดินอะไรเหรอคะ
เออเออ
เมื่อเช้าอ่ะ
ไปเดิน
ง่วงนอนค่ะ
ไม่เดินแล้วแบบง่วงนอนอ้าวโอ
ไม่ได้ไปไหน
เออค่ะ
เคโอเคโอเค
โอเคโอเค
คุณดาวถามคุณได้เลยค่ะ
เจ๊หนุ่มทานข้าวมายังคะ
อ๋อก็
ถามทำไมวะ
กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวมา
ก๋วยเตี๋ยวทานข้าวยัง
คุณนนท์ไหน
ยัง
คุณปิงอ่ะ
ยังไม่ได้ทานข้าวเลยค่ะ
เหรอ เสร็จจากนี้กูปุงปิงไปไหนต่อ
ยังไม่ทราบค่ะ
เหรอ พี่สอนไหมพี่สอนไหมช่วงเนี้ย
ฮะ ไม่ค่อย
ไม่ค่อย
ไม่สอนเหรอคะ
ช่วงนี้งานน้อยค่ะ
อ๋อ
คุณนนท์คะ
อ้าว
คะ
มื้อล่าสุดเนี่ยกินข้าวอะไรมาคะ
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเลยเหรอ
ยังไม่ได้กินข้าว
เลยเหรอ
ยังไม่ได้กินข้าว ว่าแล้ว
คุณนนท์พูดคำต้องห้ามค่ะ
เย้
ตายแล้ววะ
คุณนนท์คะลง เลิศเดี๋ยว
แสดงว่าเมื่อกี้ใครได้คะแนน
อ่ะปุ่มมา
ครูโป่งมา
โอ้เป้
โอเคหนึ่งคะแนน
บายบาย
หนึ่งคะแนนแล้วเย้
เลย อ่ะไปต่อนะคะอ่ะอยาก
กลัว
เอาเลย
กลัวกลัวครูปุ๋งปิงอ่ะ
เออช่วงนี้นักเรียนเรียนเยอะไหม ที่
ระดับหนึ่งเลย
เหรอ
อืม
ใช่ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
อ๋อส่วนใหญ่เป็นชั้นไหน ระดับชั้นไหนมอะไรมอะไร
มอที่จะเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมเขาถึงมา
เออ
ฮะ
ทำไมเขาถึงมา กับเรา
เขาต้องการเพิ่มความรู้ พยายามพูดคำทางการ เออแล้วคุณต้นนุ่มบอกว่าแบบอยู่กับเด็กๆแล้วบอกว่ามีความสุขอะไรอย่างนี้ไหมคะเพราะว่าอะไรด้วย
อ๋อก็ เออ เครียดๆช่วงเนี้ย
เหรอคะ
เออเครียดๆก็แบบ
ฮะอ่ะยัง
ก็สอนเยอะสอนเยอะ
อ่า
เออสอนเยอะเด็กไม่ค่อยเรียน
อ๋อเหรอเนี่ย
อุ้ย
มีแล้วมีคำต้องห้ามโผล่มา
และคำต้องห้ามของครูเจหนุ่มก็คือคำว่า
คำว่าเด็กค่ะ
จริงเหรอ
โอเคเปิดออกมาเลย
อุ้ยจริงปะเนี่ย
แล้วพอ
โดนอีกแล้ว
เลิ ศ
อธิบายเยอะปุ๊บไปเลย
เลิศ
เลิกเล่นเลยได้ไหม
แพ้แน่นอน
เออ
คุณได้จะถามอะไรว่ามาเลยค่ะ
อยากจะถามว่า ตอนเด็กๆชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดแบบชอบเรียนภาษาอังกฤษมากที่สุดไหม
ใช่ชอบภาษาอังกฤษมาก
อืม
เพราะว่ามันทำให้เราแบบว่าแบบสื่อสารกับคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ย
เกลียด เออ
ใครอะคนอื่นอะไร
เราต้อง
ทำไมถึงชอบวิชาภาษาอังกฤษวิชาแบบภาษาอื่นก็ได้
เราพูดไม่ได้แล้ว
ภาษาอื่นก็ได้อยากจะ connect กับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
ยังไม่โดนเนาะ คุณดาวค่ะแล้วบอกว่าแบบว่าเวลา
ค่ะ
คุณดาวเมื่อกี้ยังตอบไม่เคลียร์เลยคุณดาวง่วงนอนเหรอคะคือบอกว่าเวลาคุณดาวว่างๆคุณดาวไป เดินอะไรคะ นอกจากเดินห้างแล้วไปเดินอะไรอีกคะ
ไม่เดินค่ะ
ไม่เดินเหรอ
ไม่
หรอแล้วคุณดาวทำอาหารกินที่บ้านไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ทาน
ไม่ใช่
แล้วไปกินที่ไหน
ไม่เลยเหรอเหรอคะ
น่าจะเอาคำไม่ลงอะไรสองคนเนี้ย
ง่วงนอนตลอดเวลาเลยค่ะ
คำมันยากอยู่นะ
1 hour later.
เราคุยกันเรื่อยเปื่อย
เรากลับกันไหมเราไม่คุยเลย
ดูไม่ไปเรื่อย
คุยกันอยู่สองคนแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับต้องห้ามเลยท่านผู้ชม
คุณดาวบ้าน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปกันแถบคนละคำแล้ว
ตายไปแล้ว
อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่าบ้านคุณดาวบอกว่าอยู่ใกล้กับอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
วัด
ยากเลยวัดมีแล้วมีอะไรคะมีวัดแล้วมีอะไรอีก
เงินนี้ก็พัดใหม่ไปเลย
มีวัดแล้วมีอะไรอีกคะ
โรงเรียน
โรงเรียนแล้วที่ไหนที่บอกว่า
นะ
โรงเรียน
โรงเรียน ไม่น่าเจอซ้ำเลย เดี๋ยวก่อน
โรงเรียน
โอ๊ย อ่ะดังนั้นนะคะคนที่ไม่โดนคิวนะคะก็คือคุณดาวค่ะ อ่ะคุณดาวในเมื่อคุณดาวอยู่เป็นแบบ winner แล้วลองทายก่อนว่าคิดว่าคำบนหัวคือคำว่าอะไรคะ
เออ
ห้างไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่เพราะว่าคำว่าห้างครูปุ่งปิ่งนำมาให้แล้วเมื่อกี้ไงนอกจากเดินห้างเดินอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ย
อีกไหม อ่า เออเดิน
ใช่
เดินห้างเดินอะไรอีกคุณดาวเดินอะไรอีกไม่เดินจริงๆ
เดินอะไรคะ
คำนี้ยากสุดแล้วจริง
ไม่เดิน
คนนี้นึกไม่ออกหรอกคำนี้ยากอยู่นะ
มันไม่ใช่ที่ที่แบบคุณดาวจะไป
ใช่
สวนสาธารณะ
เดิน
เอาลงยาก
โอ้
โอ้
ยาวอะไรขนาดนั้นคะ
จ่ายตลาด
ใช่ไหม
ตลา
ค่ะ
ด
ตลาด
เออแล้วมันไม่ค่อย relate กับชีวิตประจำวันของพี่ดาวนะตลาดอะเออ
จริงจริงจริงอันนี้ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะถ้าเป็นเรา
เออโอเค
นี่ได้เปรียบคุณดาวได้เปรียบนะข้อเนี้ย
ใช่
เออไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะ
เลิศ อ่ะปรบไว้คุณดาวค่ะ เลิศ รอบต่อสองจะ รอบสองนะคะจะเด็ดแค่ไหนทุกคนคะไปดูพร้อมกัน let's go
ไปค่ะ
มากลับเข้าสู่ช่วงรอบที่สองค่ะ
เย้
รอบแรกไปแล้วนะฮะรอบสองไม่เป็นการเสียเวลาทุกคนค่ะนะขออัญเชิญคำต้องห้ามมาเลยค่ะ
อ่ะ คำศัพท์ค่ะอ้าเครียดอีกแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวให้
เริ่มค่ะ คุณดาวเริ่ม
เริ่มเลย เดี๋ยวให้เกียรติครูดาวถามก่อนเลยดีกว่าอ่ะมาครูดาวอยาก
เออ
ผู้ชนะต้องถามก่อน
ถามใคร มา
ปกติ
เอาพูดอีกเลยถามคู่แข่ง
ปกติชอบ ทำอะไรแก้เบื่อ
โอ้โห
โอ้โห
เออ
ก็ ดูซีรีส์อะค่ะ
เออพยายามหาคำที่มันไม่น่ายาก หายากยากอยู่นะรู้เลย
ซีรีส์ ใช่ <laughs> ครูเจหนุ่มคือบอกว่าแบบว่าตั้งแต่มาสอนน็อกอะไรอย่างเงี้ยแบบได้เขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยบ่อยไหมคะ
ว่ายังไง เออ สอนอย่างเดียว
สอนอย่างเดียวเหรอ
ใช่
ได้จับแบบปากกงปากกาอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
เออน้อยมาก
น้อยมากเลยเหรอ
หรือว่า
อืม
คุณเจ๊หนุ่มจับดินสอ
อ๋อ จะเป็นสอนอย่างเดียวเหรอ
ก็น้อยเหมือนกัน
ชอบ ชอบดินสอหรือว่า
อ๋อ
อืม
ปากกา
ฮะ
แบบเวลาเขียนอะ ชอบดินสอหรือว่าปากกามากกว่ากัน
ชอบปากใช้ปากอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
อ่า
เรื่องอะไรเขา
ทำไม
เครียดเนอะ
พูดเรื่องงานเขาพูดเรื่องงานเนาะเขาพูดเรื่องการเรียน
เครียด
เออ
เนาะ
ใช
เราต้องเปลี่ยนเรื่องแล้วแหละ
่
เออ
อืม
อืม
เปลี่ยนเป็นเรื่องอะไรดีเรา
ไม่ออก
คุณนนท์ช่วงนี้เครียดเรื่องงานไหมคะ
ไม่
ทำไมอะฮะสบายดีใช่ไหมฮะงาน
อืม
ปกติ
เนาะ
ตอบแบบไม่มีความหมายเลยเบอร์ไปเลยเออ
ปกติก็คือเป็นคนพูดเยอะแต่ว่า
จริงจริงจริง
อันนี้ก็คือแบบเออจะไม่ยุ่ง
ปกติ ปกติ extrovert นะก็คือ
เออ
เล่นเกมปุ๊บ introvert เลย
อันนี้แหละแหม
ปกติคุณนนท์ทำงานบ้านเองไหม
ไม่
ใครท
เกลียด
หมา
หมา
เออให้น้องมาเอง
เปลี่ยนเรื่องพูดดีกว่าน่าเบื่อน่าเบื่อถามครูดาวดีกว่า
เออ
ำไม่เอาอย่าถาม
โดนแน่
ครูดาวมาทำงานยังไงวันนี้
กลัว เหลือ
เอาบอก
มาเรืออะไรมาคลองแสนแสบว่าไง
มาเรืออย่างเดียวเหรอเออ
เหลือ
เอาบอก
เรือมาเรือ
มาเรือเหรอแล้วคุณดาวบอกว่าไม่เรียนขับรถอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่
ทำไมอะฮะเพราะว่าอะไร
กลัว
กลัว
อ่า
กลัวอะไรฮะ
กลัว
ตัว
อะไรนะ
กลัวชนคน
อะไรนะ
กลัวชนคนตายอ๋อโอเคโอเคโอเค
ตาย
เออเรามีคำยากเรามีคำ
คำยาก
ใช่
ยาก
คำยากคำยาก
ความ
ปกติครูปุงปิงขับรถไหมคะ
คำยาก
รถไหมคะ
อ้าวโดน
ขับรถเหรอ
และ
ขับรถ
คำต้องห้ามก็คือ
ขับรถนั่นเอง
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายเลย
เอ อ
เหมือนแบบฉันมีเกราะป้องกันนะครับปึ้งปึ้ง
เออไม่แฟร์เลยอ่ะคุณนนท์
เอ้ย
อันนี้คิดว่าคุณหนุ่มอ่ะรู้คำตัวเองแล้วมันเลยยากตรงนั้นแหละ
เออ อ่ะ
อาจจะไม่รู้ก็ได้รู้ยังอ่ะ
รู้อะไรยาก
อ่ะเสร็จจากนี้ไปไหนต่อคุณนนท์
เหลือสาม
นอน
เออเออเออ
แล้วบอกว่าแบบอ่ะพูดถึงแบบอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้บอกว่าได้ไปงานบวชงานแต่งหรือว่าอะไรอย่างงี้มั่งไหมคะ
อย่า วัยนี้งานศพอย่างเดียว
Toma, toma, toma. ไปงานศพอย่างเดียว
โอ้ยคำว่าอะไรงานเหรอ
งาน
อ้าวว่า
มาลุ้นลุ้นลุ้น
ขยายความเยอะไปหน่อย
เออ
งานค่ะ
งานค่ะเย
ว้าย้
อุ้ยปุ่งได้อีกแล้ว
ผมเหมือนจะรู้ทางเลยนะเหมือนจะรู้ทางแล้วจับเขายากมาก
เขาทำการบ้านมา
จริง
ทำกันบ้านมาเยอะ
เขาเล่นเป็นอยู่คนเดียว
จริงจริงจริง
ขอถามหน่อยละกัน
มาว่า
เวลาตอนเรียนแบบมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยคือบอกว่าตอนสอบอะไรอย่างเงี้ยใช้ดินสอได้ไหม
เอาเยอะเหรอ
วนมาอย่างเงี้ย
ฉันว่าฉันรู้คำมาแล้วแหละ
มันต้องดูแล้วแหละว่า
งั้นก็เป็น pen ไหมไม่ pen ก็ pencil นี่แหละสองคำเนี้ย
เออ
ก็ตอบมาสิคะ
ไม่ค่อยได้ใช้
ไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยได้ใช้คือเราเรียนด้วยปากอย่างเดียวเราใช้ปากสอนอธิบาย
แล้วเวลาเขียนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จับอะไรอย่างเงี้ยหรอ
นี่เบื่อบ้างไหมถามคำถามเดิมๆเนี่ย
ไม่เบื่อเพราะอยาก
ไม่เบื่อเพราะอยาก
นั่นไง
โดนซะแล้วนี่
คุณหนุ่มได้อีกแล้วหนึ่งคะแนน
เกือบจะเอาลงแล้ว คุณนนท์คะเหลือพวกเราสองคนที่ไม่ได้
ข้างบนนี่เหรอ
เออ
คิดว่าน่าจะเป็น
ไม่มีใครถามไหมนะคะอยากรู้คำนี้
อันนี้เหรอคำข้างบนคิดว่าน่าจะเป็น เดี๋ยวนะไม่ปากกาก็ดินสออะไรวะเอาเป็นปากกาแล้วกัน
โอ๊ย
ถูกไหมเอ๊ะจริงเหรอ
ดังนั้นรอบนี้คุณหนุ่มฆ่าปุ๋งปิ่งแล้วก็อยู่ได้ถึงจนรอดจนถึงรอบสุดท้ายแล้ว
ตอบ โอ้ยได้เต็มเลยปะเนี่ย
ได้ก็
ก็ได้ประกาศด้วย3คะแนนเย้
เฮ้ยทุกคนมีคะแนนหมดแล้ว
รอบสุดท้ายจะเด็ดดวงเท่าไหนไปดูพร้อมกัน let's go และถึงรอบสุดท้ายค่ะ รอดเมื่อกี้เนี่ยชนะไป2คนแล้วไม่ยอม
เออ รอบนี้ฉันจะต้องเป็นผู้ชนะและคว้ามงกุฎไป
ฉันยอมฉันยอม
ยังไงก็ได้ขอให้ไม่ตาย
ไม่หรอก
เออ
เราต้องมีสตินะคะ
เออมา
มาไม่รอช้าค่ะขอเชิญคำต้องห้ามค่ะ
มา
โอเค
โอ้ยของครูดาวยากอีกแล้วนะ
เออครูดาวอ่ะโชคดีอ่ะ
ของครูปุ๋มง่ายมาก
ว้ายสวยแล้ว
เออไม่ยากไม่ยาก
เซลเลยอะตายแล้วอ่ะให้เกียรติ The Winner เมื่อกี้ก่อนถามใครว่ามา
มา ถามครูปุ๋งนั่นแหละ
เออ เอาเลยค่ะฆ่ามันค่ะ
อ่า
เป็นฝ่ายตีผู้ไม่ชนะแล้วก็เอาเลยค่ะ
เออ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 มาครูปุ๋ง อ่า
ชอบสายตาคุณปู่มากอ่ะ
ครูปุ๋งคิดว่ารอบนี้ครูปุ๋งจะชนะไหม
ชัวร์
ทำไมถึงมีความมั่นใจขนาดนั้น เพราะว่าอะไร
เพราะว่า ทำกันบ้านมาเป็นอย่างดี
อย่าพูดยาวอย่าพูดยาว
เซล
พูดยาวพูดยาว
ทำกันบ้านมาเป็น คุณนนท์เตรียมตัวนะ
คุณนนท์น่าจะโดนนะ
รู้ไหมว่ารอบเนี้ยใครจะชนะ
เออใครยากสุด
ครูดาว
ทำไม เดาเหรอ
เพราะว่าอะไรครับ
อืม
เดารู้จริง
อืม
ไม่
แล้วรู้ แล้วรู้อยู่แล้วแล้ว รู้หรือยังว่าสัปดาห์หน้าจะสอนเรื่องอะไร
เออ
ยัง
โอเค
เออ
เริ่ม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 ยากแล้วนะเริ่มยากแล้วนะเออ
เออกูเครียดนะ
เอางี้อีกสักหนึ่งคำถามแล้วกัน อีกสักหนึ่งคำถามโอเค
ยากจ้ะ
อยากถามใครดีงั้นขอถามครูนนท์แล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ
เออคุณ
เมื่อกี้ พี่นำก่อนเพราะว่าแพ้ทุกรอบ
ไม่คุณเขารู้อยู่แล้วความจริงไปถามเขาเท่านั้นแหละเออ
หรอ
ใช่ไหม
คุณนนท์ค่ะงั้นขอถามเรื่องวินวินละกันถามเรื่องวินละกันโยฮันเกเกอร์เมนเดลเนี่ยเกิดในปีคศไหนคะ
เออมา ชิบหายแล้วเขาคือใครก่อน
ขออีกรอบขออีกรอบ
เมล็ดเม็ดเม็ดปลูกถั่วฝักยาวหรือปะ
ใช่เกเกอร์เมนเดลอะค่ะ
ลันเตา
เขาเกิดปีไหนคะ
ไม่ใช่ถั่วฝักยาวเหรอ2000เท่าไหร่2018มั้ง
รู้ไหมคะ
ใช่เหรอ
ไม่
ไม่
ไม่2018เหรอ
ไม่อยากตอบหรือไม่รู้คะ
เขาตายแล้วพอ
ไม่
อ๋อ
ก็ถามเกิด
เดี๋ยวก่อนถามเกินแต่ว่าตอบตายคือแบบ
เออ
สรุปคือแบบว่ามันคือมันไม่ง่ายไม่รู้ มันไม่ง่ายไม่รู้หรือว่าไม่อยากตอบ
พูดเยอะเกิน
นี่ไง
พูดเยอะเกิน
ตุ
เนี่ย
ไป
ยเลยอ่ะตายแล้ว
เครียดเครียดแทนเลย
เดี๋ยวจะเป็นผีมาหลอกหลอนนะโอเค
เอออ่ะถามครูดาวดีกว่าครูดาวเย็นนี้ครูดาวสอนเรื่องอะไรคณิตศาสตร์
อุ้ย
สอนเกี่ยวกับอะไรสอนมอไหนนะ สอนมอไหน
ของคุณดาวยาก
คุณดาวตอบมาสิ
วันวัน
วัน
มัน
เจวันเจวัน
เจวันคืออะไรอ่ะ
เจอมาคืออะไรอ่ะ
เออเขาเรียนเรื่องอะไรบ้างเขาเรียนเรื่องอะไรอ่ะมหนึ่งสอนเรื่องอะไรบ้าง
จูเนียร์วัน
ไปล็อกแล้วเหรอ
มีบทอะไร
มหนึ่งล็อกแล้วเหรอเครียดเลยค่ะ
บ้าง มีสี่เหลี่ยม มีเลขยกกำลังปะหรืออะไรนะมหนึ่งจำไม่ได้แล้วเนี่ย จริงๆมีอะไร
สอนมอต้นไม่ใช่เหรอ
ไม่อยากถามกูแล้ว
ไม่ใช่ ครูหนุ่มครูใจหนุ่มสอนคณิตศาสตร์สอนมอ
ครูเลข ตีกันเองแล้ว
ไม่ใช
ต้นค่ะ
่ มอต้นก็ไม่ได้ชอบทุกเรื่องก็จำไม่ได้ไง
เออ
เออ
อันนี้เอามอ
พีทาโกรัสพีทาโกรัส
ฮะ
พีทาโกรัส
พีทาโกรัสเหรอ
เออ
มันเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะพี่จำได้
อ๋อไม่ใช่พีทาโกรัสสอนมสองเปล่า
ไม่เป็นไรอยากสอน
มหนึ่งสอนเรื่องปีซื่อปริมาตรวงกลมสี่เหลี่ยม
เออ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ท่านผู้ชมฉันว่าน่าจะเอากันไม่ลงแล้วสามคนนี้
เอางี้
ยังไงดี
ในเมื่อ
นี่ไม่รู้นะ
ไม่มีใครคิวลงเลยเดี๋ยวจะไล่แต่ละคนเลยแล้วกันนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยได้คำว่าอะไรเริ่มจากครูดาวก่อนอ่ะทุกคนมีสิทธิ์ตอบแค่หนึ่งครั้งนะโอเคครูดาวคะคิดว่าคำบนหัวของครูดาวคือคำว่าอะไรคะ
เออ อ่ะ ครูดาว
อันนี้คือทาย ยังไม่ใช่แบบ
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
พูดปุ๊บแล้วไม่ได้ตายใช่ไหมไม่ตาย
ไม่ตาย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 
<laughs> แรงมาก
ไม่ตายแรงมาก
วงกลม
วงกลมอ่ะเก่ง
โอ้กลมเก่งมากครูดาว
เลิศ
เก่งถูก
อ่ะรอบนี้ครูดาวหนึ่งคะแนน
อ่า
อ่ะของคุณเจ๊หนุ่ม
คิดว่าน่าจะเป็นรักไหมอะ
รักไม่ใช่ค่ะเป็นคำว่าแฟน
แฟน
แต่
ค่ะ
อ๋อเหรอว่าอะไรเชียว
แล้วของคุณนนท์ล่ะคะ
คิดว่าเป็นคำว่ารู้หรือไม่รู้สักอันนี้แหละ
เอ
รู้แต่รู้ดีกว่า
อ เอาอะไรเอาคำเดียว
รู้อ่ะ
เอาคำว่ารู้
เออ
อ่ะ
คำตอบคือไม่
ไม่รู้
ไม่รู้
รู้
เพราะว่าพยายามเรียกคำว่ารู้พยายามพูดคำว่าไม่อย่างเงี้ย
โอเค นั่นหมายความว่า ก็รอบนี้นะคะครูดาวได้ไปหนึ่งคะแนนเย้
หนึ่งคะแนน
โอเค และรอบก่อนหน้าครูจะหนุ่ม3คะแนน
สามคะแนน
แล้วรอบก่อนก่อนหน้าครูดาวก็ได้แล้วก็
สามคะแนน
3คะแนนนะคะนั่นหมายความว่า
ครูดาวชนะ
ครูดาวเป็นผู้ชนะไปแล้วค่ะ
เป็น4คะแนนถูกไหม
ใช่เลิศนะคะขอเอฟเฟกต์นะคะสิ่งที่ครูดาวจะได้คือมงกุฎค่ะเลิศ
มงกุฎ สายสะพายด้วยสายสะพายด้วย
สายสะพายนะคะเลิศค่ะ
มีเงินรางวัลไหมคะ
และนะคะอีกอย่างที่ได้คือความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็เกียรติยศศักดิ์ศรีนะคะที่ครูดาวจะได้ในวันนี้ค่ะทุกคน
เออ
ขอ
โอเคนะคะจบไปแล้วกับคำต้องห้ามนะคะสนุกมากๆเลยนะคะคุณหนุ่มนะคะก็สามารถเอาคำมาเฉลยคำว่าแฟน นะคะ นะคะประมาณนี้เนาะนะคะบอกว่าทุกคนนะคะก็จะได้สาระนะคะจากในวันนี้
ได้ตรงไหน
นะคะ
อ่ะ
โอเคนะคะก็ ทิ้งท้ายนะคะก็ขอฝากให้ทุกคนนะคะก็ติดตามเรานะในช่องทาง NockAcademy เหมือนเดิมเนาะครูปุ๋มสอนวิชาภาษาอังกฤษครูดาวครูเจหนุ่มสอนเลขแล้วก็ครูนนท์สอนวิทยาศาสตร์
วิทยาศา สตร์
แล้วก็อุ้ม อนภาษาไทยด้วย
คือตอนนี้น่าจะนอนดูอยู่
เออ
นอนดูอยู่นอนช้อปปิ้งอยู่
ที่บ้าน นอนขำอยู่
<laughs> นะคะอ่ะโอเคนะคะ ก็ทุกคนนะคะก็ฝากติดตามเรานะคะต่อๆไปเนาะในช่องทางแอปพลิเคชันเรานะคะที่ชื่อว่า Nock Academy
น้อง Academy
นะคะทุกคนค่ะครั้งต่อไปจะเป็นเกมอะไรต่อนะคะก็สามารถติดตามได้เนาะลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ